บริการออนไลน์เพื่อความยั่งยืน รู้หรือไม่ว่าการใช้บริการออนไลน์สามารถช่วยลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสร้างความยั่งยืนได้มากแค่ไหน วันนี้เราจะมาพูดถึงการให้บริการออนไลน์ของภาครัฐเพื่อให้มีความยั่งยืน การเข้ารับบริการในภาครัฐนั้นสามารถปรับเปลี่ยนเพื่อให้มีความยั่งยืนที่ดีขึ้น ในปัจจุบันมีปัญหามากมายที่ลดทอนความยั่งยืน เช่น การใช้กระดาษมากเกินไป หรือการเดินทางที่เสียเวลา ทำให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของผู้ที่เข้ารับบริการ เช่น จำนวนต้นไม้ที่ลดลงจากการถูกตัดเพื่อผลิตกระดาษ และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการเดินทาง เพื่อให้มีความยั่งยืน จึงควรปรับเปลี่ยนรูปแบบเป็นการบริการออนไลน์ ในปัจจุบันนี้หน่วยงานภาครัฐได้ปรับเปลี่ยนการให้บริการหลายอย่างเป็นระบบออนไลน์ เช่น การขอลงทะเบียนขอรับบริการ ทำบัตรประชาชน การจ่ายภาษีผ่านเว็บไซต์ การขอใบอนุญาตต่างๆ และระบบบริการของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กระทรวงแรงงาน ประโยชน์ของการบริการออนไลน์นั้นคือ ลดการใช้กระดาษ ลดการเดินทาง ผู้รับบริการไม่ต้องเดินทางไปที่สำนักงานภาครัฐ ทำให้ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก พร้อมทั้งมีความสะดวกสบายและประหยัดเวลา ขั้นตอนการใช้บริการออนไลน์ เพียงเข้าสู่เว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันของหน่วยงานที่ต้องการ เลือกรับบริการและทำตามคำแนะนำ ตัวอย่างการเสริมสร้างการบริการที่เพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นคือแอปพลิเคชันไทยดี ซึ่งใช้ในการพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัล สามารถทดแทนบัตรประจำตัวประชาชนได้ เพียงแค่ลงทะเบียนไว้ เว็บไซต์ที่สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้อย่างน่าสนใจ ได้แก่ เว็บไซต์กรมการปกครอง ดี โอ พี เอ เว็บไซต์ Digital ที่รวบรวมข้อมูลเว็บไซต์หน่วยงานราชการ และเว็บไซต์ ดี แอล ที ในการติดต่อบริการการขนส่งทางบก การใช้บริการออนไลน์ไม่เพียงแต่สะดวกสบาย แต่ยังช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และการใช้บริการออนไลน์ของภาครัฐจะสร้างความยั่งยืนและอนาคตที่ดีกว่า